ดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับ วันนี้ก็ เด็กๆมานอนด้วยนะฮะ เจ้า อะไรมาไอ้ มาแล้ว ไหน มาเร็วมาเร็ว จันเจ้าก็อยู่โน่นนะฮะอาหลงก็อยู่โน่นนะฮะ วิ่งอยู่หน้าถนนนะครับ เข้ามาแล้วมา แล้วมาแล้ว เมื่อคืนก็ ทำงานถึง3 ทุ่มนะครับ โน่นไปเถียงยายจอย <laughs> ไอตัวแสบนะครับ ไปแล้ว นู่นนะครับ ไปกับพี่ๆเขานะฮะ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับทุกท่านนะฮะ มันก็ ดีขึ้นแล้วนะฮะ มันสำปะหลังของลูซี่นะครับ วันนี้ ลมเย็นนะครับตอนนี้ก็พี่ปานกำลังไปหาไข่มดแดงนะฮะ ของฝากนะฮะให้แม่พี่นานะครับ พี่ปานก็มาตั้งแต่ที่ <laughs> นะครับ วันนี้ก็สดชื่นนะฮะ ก็ลุกขึ้นมานะฮะตากลมนะครับ อากาศดีนะฮะ เจ้าจอยก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะอยู่นี่นะครับนอนกับผมนะฮะ ตื่นมาก็ลุกขึ้นมานะฮะ ทานกาแฟนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  ไม่รู้ทางมาไอ้ฮะ เปล่า มานี่เลยมา เร็ว โอ้ใจมาแล้ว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 ไป ฮะ อะไรคะ บังใจ น้องก็ดีใจนะฮะ ใจเฮ้ย เบิงเบิงเบิง จัดการเลยไอ้จัดการเลย ดมดม เอ้ยอาหลงก็มา อาหลง ทักทายยาเมแล้วเร็ว มาเร็ว เห็นคุณลาบิก้านั้นถามหาว่าอาหลงนะฮะ กับยาเมนะฮะ อยู่กับผมนะไม่ยอมเข้าบ้านเลย นะครับ ก็อยู่เถียงลุงศรีนะฮะไม่ได้ไปไหนนะครับ มาเล่นกับน้องนะฮะ น้องก็ไม่ธรรมดานะแสบนะฮะ นอนปั๊มพี่ชาย ปั๊มพี่ชายนะฮะนอนไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ดื้อ เหลือแต่ จันเจ้านะฮะ ไม่กลัวอะไรเลยนะครับไปอยู่เถียงไรยายจอยนะไปเล่นกับเขานะครับ นั้นก็มีสุนัข ตัวน้อยอยู่นะครับหนึ่งตัวนะฮะ ที่เถียงยายจอยนะครับ แสบจริงๆนะ ความน่ารักนะฮะตอนเป่าๆนะฮะนอน นะเดี๋ยวฟังน้องเสียงรถหน่อยนะ เหนื่อยบ่หลงฮะ เป็นเหนื่อยนะเหลือแต่แค่จันเจ้านะฮะ เราก็ต้องรอนะฮะ ตัวแสบตัวนั้นนะฮะ เรามาดูแสบตัวนี้นะฮะ ช่วงนี้นะครับตื่นมาโอ้ยลมแรงมากนะฮะ เย็นนะครับ อากาศ ดิ้นไม่เลิกนะฮะ ชอบแกล้งพี่ๆเขานะฮะ เป่าๆนะฮะ อาหลง มาทานข้าวบ่ฮะ <laughs> <laughs> ไปตั้งหลักไปตั้งหลักตั้งหลัก นะ แล้วมาสู้กับพี่หลงอีกแล้ว เห็นแล้วเปล่า ดื้อดื้อนะครับ แต่พี่โนนะฮะรักน้องมากนะฮะตัวอื่นเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ดูหูนะฮะ <laughs> ข้างหนึ่งตั้งเนี่ยอีกข้างหนึ่งพับเนี่ย หลงทำไมไม่เล่นกับน้องนะฮะ ไปฉี่นะฮะไปฉี่แล้วก็วิ่งมานะฮะ น้องเข้าห้องน้ำมันเองนะฮะรู้ความนะฮะ เอ้ยเรานี่ เราไม่ยอมกลับบ้านเลยหลง <laughs> หลงไฟเอ้ยหลงไฟ ไม่ไม่ไม่ ปอกคอไม่รัดนะฮะก็ เหลืออยู่2 นิ้วนะฮะ เช็คดูตลอดนะฮะแต่น้องตัวใหญ่ขึ้นเร็วมากนะฮะ ไปบ้านนู้นก็โดนแกล้งนะฮะน้องก็ไม่อยากจะเข้าเท่าไหร่นะฮะ เข้าไปเป็นบางช่วงนะฮะ เฮ้ยไม่ ไม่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 นะฮะ เห็นไหมฮะ เหนียงออกนะฮะสุนัขมีเหนียง <laughs> โอ้ย ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับ ก็ ขอตัวนะฮะ ทำภารกิจต่อนะครับก็ อย่าลืมนะเข้ามากดไลค์นะกดแชร์นะครับ ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ